จังสันเฮาก็ไปเถอะป้า ป้าเอื้อยป้า
เอา คือสิไปไว้ว่าแต่ละงานอยู่อูนั่นมีคนเฮ็ดไปคนงานนั่นนะ
กะเจ้าน่ะนี่เบิ้งแหม
เอา
นั่นรถไถเขาจอดทิ้งไว้อยู่หั่นเจ้าไปงัดยางออกมาป่าเด้อ
แม่มึงขั้นเดียวติ
สามขั้น
สามขั้น
แมน
แล้วสามขั้นเดี๋ยวสิฟ้าสิไปซอยมีอีกบ่
แมน มี
กูสิได้ไปซอยจัดดอกไม้นะมึงอยู่ติบาน
บ่เล่นซื้อๆดอกเอ้ย ลูกน้องผมมีบ่อึดเดี๋ยวผมใส่ลูกน้องเฮ็ดก็ได้
โอ้จังสันว่ามันเย่ให้ไปสอมแต่รถอยู่หันเย่น่ะเฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่างานถนัดเย่น่ะเบิ่งในผู้จบงามงามน่ะเย็บปากทักลอยลอยมาไล่จัดดอกไม้สันตัวจะไปซ่อมรถวันนี้เม
ขาสั้นเขากับเฝ้าไปเถอะป้าเดี๋ยวมันสิบ่ทันงานเขา
จ้า
ไป
เอาสำเนียงเสียงอ่อน อย่าเฝ้านี่เมื่อนอนกำลังจอนิท่านใส นิท่านล้ำสมัยใหม่แก้มก่อนเดินและเตยผู้เคยฟ้อนได้ย้อนแอว ปีนี้มาอีกแล้วผลงานใหม่พ่วมสดใส ผู้ฟังเคยชิมรสเรื่องเก่าเดิมและนอจ้า แฟนเมตตาลานเรือหน่อย ยังรอคอยบ่ได้ห่าง มีสถานวาจัง ทางลานน้อย นั่นบ่ลืมเออเออเอยพี่น้องเอ้ย จังสันเท่ากับไปเถอะป้า
หามาเป้าไปน้องลาเอ้ยสวยมากแดดมันจะร้อน
ผมเดินขึ้นสู่เวที ผมเดินขึ้นสู่เวทีขอสวัสดีทุกคนไว้ก่อนเสียงนี้เป็นที่แน่นอน เสียงนี้เป็นที่แน่นอนไอ้หนุ่มหมอลำวงแก่นนคร หมอลำศิลปินทุกคนฝากประชาชนอุ้มชูให้ได้ ขอแฟนช่วยเป็นแรงใจ ขอแฟนช่วยเป็นแรงใจ ฝากความหวังไว้ให้ท่านดูแลไฟสีแหล่ สีแหล่สีขาวมาซองเหลียวเห็นหน้าพี่น้องส่งเขื่อนอยู่ไกล ก่อนผมได้เข้ามาสู่วงการสำนักงานยอมรับอยู่ยงคงที่แฟนทางพี่เสียงสวรรค์อยู่ซอยกิตติศัพท์ผู้น้อยเด้อด้านหมู่เขา ขอพวกเจ้าอย่าได้ปล่อยว่างป่าโปรดสงสารเมตตาซอยผมแน่เด้อทานทุกคนมีความต้องการก็คือผลงานของตนมีอยู่ คนเขาได้ก็ถือว่าเป็นครู คนเขาได้ก็ถือว่าเป็นครูแฟนๆอุ้มชูถือว่าเป็นบุญ มาลัยคู่ชีวาที่แฟนให้มานั้นยังหอมกลุ่นปลาปลื้มสำนึกบุญคุณ ปลาปลื้มสำนึกบุญคุณจะขอเทิดทูนเอาไว้อย่างดีล้ำคืนนี้อาศัยคนเชียร์ซอยปวดสงสารขาดน้อยเอาไว้หนึ่งคนให้ผมพ้น ขึ้นสู่ดวงดาวศาสตร์ส่องแสงแผ้วพราว ให้เสื้อเสียงเด้อดังกอง
พี่น้องเอ๋ย คนขยันทำสร้างมีทางหาเงินกระโปง มีแต่ใส่บ่มีจงรอหาเล่นโบกเล่นไพ่ สิมีใดดอกจังใด ในตอนนี้กำนันสิงห์พ่วมสีใดมีความใหญ่เข้ามาหาฉากนี้มวลมวลกับแก่นนครบันเทิงศิลป์ได้แล้วครับ
วันสงกรานต์สัญญาจะมาหาพี่ เหตุในปีนี้ไม่มีน้องนาคืนนา นัดที่คิวรถกำหนด13 เมษา รอรับการดา รถคันสุดท้ายไม่มี คำสัญญา จะมารดน้ำผู้ใหญ่ เหมือนกับปีกลายผู้ใหญ่ท่านชมว่าดี เจ้าทำน้ำหอมโรยดอกมะลิจำปี เคยช่วยคนดี จากน้ำรดดำผู้เฒ่าปีนี้เจ้าไปใส่น้อเนื้ออุ่นหอดยามบุญคือบ่เห็นหน้าเจ้ากลับมาเข้าห่วมงานสาวเพื่อนบ้านคนอื่นก็ยังกลับที่เขาจับละบ่นางจังบ่มาคือเว้า วันคิดถึงความเก่าเมื่อคราวสงกรานต์ปีกลาย เคยเหี่ยดอกไม้เดินคู่กันจำมันน้องเอ๋ย เมื่อร่างร้ายใต้เงาจันทร์ยังชวนน้องเล่นเตย น้องยังเคยว่าพี่ชายชอบแอบสูนชิง เทแป้งฝุ่น ใส่มือแล้วไปทาแก้ม พ่อน้องยังแนมเหมือนจะห้ามพี่ไปสูงสิง น้ำในขันเงินพี่ตักเอามารดกายยอดหญิง ออกจากใจจริง ว่านี้คือน้ำมนรักเรา จับมือเจ้าเล่นจีแล้วเนี่ยอุ่นเหหมูไปน้ำคุณขึ้นเดือนแจ้งนี้ทงนา ขึ้นนั้นนะเจ้าบอกต่อแสงจันทร์ขึ้นสงกรานต์วันหนาวจังพบกันเด้ออาย แล้วไงน้องพี่ปีนี้เจ้าจึงบ่มา สงกรานต์บ้านนาเพิ่นเขาเฮฮาสนุกสนาน พี่มานั่งเจ้ามองคนอื่นรดน้ำกันสำราญเพื่อนเขาเปียกน้ำสุดพรันสนใจพี่นั้นเปียกด้วยน้ำตาตัวอายท่าเดือนเมษาปนพันสงกรานต์น้องเที่ยนี่บ่มีน้องอยู่น้ำหิวคู่น้ำไปส่งพระคนเดียวสายแต่เที่ยวซ้อมทาง กะบ่เห็น น้องเอาน้องเอ๋ย โอ้ยผู้ฟังเอ้ยเป็นข่าวดังมาหลายมือ เสียงคนลือกองสนั่น ว่าทางการปลดกำนันบ้านหนองล้านตั้งแต่เช้า3 วันแล้วดอกผ่านมา ยังประมูลให้ผู้นา ราคาคานอสูงเกินตัวเอาเงินนอของรัฐ บัตรทางานบ่สมจาง พี่น้องเอ้ยเอื้อหนทางผู้เป็นนา มีหลักฐานในนำพาสาวมาพอ นอเรื่องใหญ่ การพนันตีไก่ ผมเสียไปให้นักเรียนมันเป็นบ้านพร้อมที่ทาง ครอบครัวเลยแตกมา จากสิยางไปทางใด ความเสียใจได้ทำลงแม่นสิปงบ่มีได้ ตัดสินใจมาหานางชวนทองป่านมาเว้า ต่อ โอ้ยทองป่านเอ้ยผมคำสิงแค้นจอลอง มีหวังน้องกะแต่นาง เงินเคยค้าง ว่าสิทวง นี่นะ ทองป่าน
ว่าจังไดล่ะพี่กำนัน
มาถึงเฮือนผู้เป็นหน้าเลยดิ
โอ้ย เศร้าเป็นพี่กำนันแล้วเนาะท้องปานมันติดปาก
เจ้าอย่ามาเอิ้นข่อยกำนันดอกทองป่านนี่ข่อยอยากอายคนอยากอายคน
มันตอกใจเจ้าตี โอ้ย
เอิ้นข่อยกำนันยำใดคนละคนคิงลูกหยาบหยาบจะแม่เฒ่า นี่แต่ว่าเฮามาถึงเฮือนหน้าวิไลแล้ว แม่นแล้วอยู่เฮือนบ่ให้เจ้าเอิ้นขึ้นไปเบิ่งดูเอิ้นหาน้องจะเบิ่งกันดูแล้วทองป่านเขามาอายแห้งแท้บัดท่านนี่แม่
อายจังไดแล้วเนาะเฮาบ่มีแม่เนาะก็ต้องมาหาน้องซั่นตัว
เจ้าสิบ่ให้ข่อยอายจังไดตั้งแต่ก่อนนั่นน่ะถุงข้างซ้ายก็มีแต่เงินถุงข้างขวาก็มีตั้งแต่เงิน
ตอนนี้เด้
บัตรซุมื้อเนี่ยมีแต่ใบช่วงหนี้แม่เฒ่า
เจ้าของแห้งไรเท่าเดี๋ยวข่อยลองเอิ้นน้องวิไลก่อนเด้อ
เอิ้นน้องเท่าไหร่
ข่อยว่าแม่นบ้านหลังนี้ล่ะที่ข่อยมาส่งน้องนั่น
บ้านหลังนี้เขาก็ว่าไม่ค่อยจำว่าผิดแต่ก่อนมันก็ว่าเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว
โอ้ยแบบนี้เดี๋ยวนี้แห้งงามกว่าเก่า
แต่ว่าจักเราเอาเงินมาแต่ใส่ดอกหน้าวิไลก็เลย
วิไล วิไลน้องลา อยู่เฮียนบ่
อีเกี้
แม่นถือหลัง
เสียงผู้ใด
สิอยู่เฮียนอยู่แสดง
บ่ละเถา
มาเอิ่นแต่เสาแต่เสี่ยวแท้
บ่สิมันนอนจังใดบุ
เมียนเสียง
จังวะ
คงสิบ่ผิดหลังดอก
ผู้ใดมาจ่าเซี่ยวเซี่ยวอยู่เติ้งเฮียน
เฮ้ย
เอ้า โอ้ย
กี้
ไม่ต้องปานพ่อกำนัน
อุ้ยถือกหลังอยู่ถือกหลังอยู่
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณนายกี้
ฮะ
แม่นบ่เฒ่า
ว้ายสิมาบัดดีคุณได้กิ่งไหนมันฉีบาป
เขาถือบ่
มาหาคุณวิไลบอกคะ
มาหาน้องวีไลอยู่บ้านบ่
โอ้ อยู่ค่ะ
บ้านกี้
ค่ะ
บ่ได้เห็นกันโดนเติมมางามแต่กี้
โอ้ยได้อยู่ได้กินย้อนคุณวิไลนี่ล่ะค่ะ
ป้าโสตะออนซ่อนเนาะ
เดี๋ยวสิไปตามมาให้นะคะ
แต่อ่อนซ่อนไปเรื่องท้องกระเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่
ว่าบ่ได้เนี่ยคนรวยขึ้นนะคะ
ใส่สุด ใส่หอดสุดไหมพุ่นอยู่นี่
เดี๋ยวไปตามคุณวิไลให้นะคะ
บอกว่าไอ้ท้องป่านมาหาเด้อ
โอ้ค่ะค่ะ
คือสิดีใจเพราะว่าบ่ได้เห็นกัน
ปื้อทั้งหลังเพิ่นแหม ทั้งหลังน่ะนะ
ยัง
คุณวิไลค่ะ
เปแท้
ไม่หยังเกี้
ออกมาหนีออกมาหนีมีคนมาหาค่ะ
อยาก อยากไอ้น้อง
จากอายก็เฮ็ดจังไดล่ะ
กำลังนอนแสบๆ
มาเบิงมาเบิงผู้ใดมาหาผู้น่ะ
อ้าว
น้องลา
ไอ้ท้องปั่น
เป็นจังไดน้องลา
มันเรามีหยังหอบเจ้ามา ป้าดอีหยังคือมาซ่อมคักแท้ เหม็นไทกี้
เหม็นเหม็นอีหยังเป็นเอาอีหยังเป็นพอกพอกเพียกเพียก
น้ำบ่อาบบ่เอื้อย
บอยอาบอยู่
มันเจ้ามาอีหยัง
คือจังสีดอกน้องลา คิดฮอดก็เลยมาหาสันดอก
กินหอดพนากี
คือหอดก็เลยมาหาแต่ว่าขันมาลักษณะนี้นี่ต้องมีแนวในใจแท้ๆ
เจ้าสิลีเฮ็ดหยังเกาะ
อายเพิ่นคอย
แน่นอน
ฉันก็ว่าเป็นแปลกๆกี้
อยากอายเพิ่น
อ้าวมีหยังเอ่ยเว้ามาเบิ่งกันนะ
คือจังสีดอกน้องลาเอวาสิมาขอจิตการน้ำน้องลาขึ้นได้ไหมน้องลา
ขอกิจการขึ้นพะนะ
คือว่าจังสั่นกี้
ที่เอ่ยโอนให้น้องลานั่นแหม่ตอนนี้เงินมันก็บ่ยั่งแล้ว
เอา
ไอ้ท้องปั่น เจ้าเป็นบ้าดิ
เป็นบ้าจังใด
กิจการอีหยัง คันสิว่าถามเอารถแมคโคร รถจกดินเก่าๆน่ะมันก็พังไปเบิดแล้ว
เงียนพังไปตะโดนแล้ว
นาวิไล นาวิไลหูบ่ว่าตอนนี้นะ ผมนี่เบิดตัวแล้วบ่มีหยังจักอย่าง เงินเคยหลายมากล้น ตอนนี้กระเป๋าแปบมันบ่เหลือตัวนาวิไล และอีกอย่าง นาวิไลหูบ่ว่า ทั้ง เขาก็ไม่อยากอายเบ้าทิวนี่
เอาความจริงก็บอกไปรถเปียงอยากอายเฮ็ดหยังน่ะ
คือตอนนี้ทางการก็ได้ปลดคอยออกจากกำนันตัวนาวิไล และอีกอย่างคอยมามือนี้เงินทองที่คอยเคยโอนไว้ให้เจ้านั่นตอนที่คอยเป็นกำนัน ตอนนี้น่ะ คอยบ่มีหยังเหลือข้างแล้วคอยอยากจะมาขอช่วงเงินกับกิจการของเจ้าขึ้นสะดอกนาวิไล
กิจการอีหยัง หมูเจ้าพากันเป็นบ้าติ ถ้าเป็นส่วนของหมูเจ้านะมันก็ขาดทุนไปหมดแล้วที่วิไลมีอยู่ทุกมือนี่ก็เพราะวิไลหามาเอง กู้หนี้ยืมสินจนกิจการใหญ่โต มาทางไหนไปทางนั้น ลูกซ้ายสุดที่หลักได้คือว่าให้มันเลี้ยง
ไล่ไปรถเจ้ากากจิมาท่ามเอาขึ้นน่ะนะ
น้องลา น้องลาคือว่าจังสันน้องลา
เมาแล้วเนาะ
มาสั่งเป็นเห็นหู คืออดสู้เทยอยา โอ้ยน้อง
ต้องปาน
เป็นสิล่ะย่ามันอยากได้กี่
พี่น้องกันสั่งมาว่า น้องมาหาเว้าใด สิเอาไว้แต่ผู้เดียว
ไอ้คักๆสั่งบ่ตายเนาะ
เขา
คนเอ่ยคนใจสั่งมาคดเคี้ยว พันเกี่ยวคนโกง ลืมหอดพ้องความหักต่อกันทันน้อง
มึงเว่าอย่างมากกับบ่มีประโยชน์ดอกท่องปั่น
น้องพี่เอ้ย เป็นจังใดเขา
อย่ามาตายอยู่นี่
ไอเป็นตาตายจัง
อีมันสิมาตายใส่เฮียนกูติเก้
ตายนี่ยากไงเลยนะคะคุณวิไลขา
เป็นจังใดเขา เจ้าไหวบ่ดูนี่
ฝ้าวไล่ไปแล้วค่ะ
ท้องป่าน
น้องหลา
สูคิดบ้างดู สูคือบ่คิดน้ำซุ่มอยู่น้ำแหน่ ยามสูกินสูเล่นสูเที่ยวสูเคยคิดถึงกูบ่ แนวแซ่บๆกูก็บ่ได้กิน
แม่นอันนี้ล่ะ
มัน ก็สมควรแล้วเนาะกี้เนาะ
แนวแซ่บๆบ่ได้กินจักเทียตอนเพิ่นมังเพิ่นมี ย่ามกินนั่นกินแต่ของดีๆบ่ว่าสิเป็นไก่เป็นปลาเลี้ยไว้ตะกร้างให้ไว้ให้เฮาเล่ม
แม่นะกี้
ไล่ไปโลดค่ะคุณวิไลขา
ไป มาทางไหนไปทางนั้น ไปหาลูกชายของสูเลย
น้องลาลูกชายจังใด ใจเพชรกันนี้ออกจากบ้าน ติดเราชักไปอยู่ทางใดหาลูกก็บ่เห็น อายกำนันเคยบอกแล้วมันบ่
นั่นล่ะ สูบ่เชื่อความกูหลายกูบอกว่าลูกของมึงสิเรียนบ่จบลูกของมึงสิบ่ได้ดีมันก็เป็นประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวบ่รอดแค่นั้นล่ะ
วิไล น้องลา ขั้นน้องลาบอกกล้าโอนให้หมด ให้เอียวอีกครึ่งหนึ่งก็ได้น้องลา
เครื่องนึง
ให้เอียวอีกครึ่งหนึ่งก็ได้
เครื่องนึงก็ยังหลายอยู่นะคะบ่ได้นะคะคุณวิไลขา
กล้ามาเว้าได้จังใด กูสิเห็นแก่ความเป็นเอื้อยของมึงอีเอาเงินมา
ฮะ
เอาเงินมา
ให้ยุติคุณวิไล
เอาเงินที่กูถือมา
ได้อยู่ดอกเขา
กูฝากมึงไว้เอามา
ได้เดี๋ยวก่อนสิพาเจ้าไปหาหมอ
เมดเนี่ยเมดตัวมีเท่านี้ล่ะค่ะ
ข่อยบอกแล้วจะคิดหลาย
อีท้องป่าน
เบาหวานมันขึ้น
เอาไป300นี่ เอาค่ารถไปหาลูกมึง ไปสู้มาทางไหนไปทางนั้น
เหมาะสำหรับสำนันล่ะ
300สิไปฮอดไส
เหลือแต่สิมีปัญญาไปเมด
ตะคารถกรุงเทพขอนแก่นก็ยังบ่ได้อยู่
มึงบ่หอดมึงก็ยางเอา ยางไปหามันบอกใจเพชรก็บอกจะเด็ด กูได้ยินว่ามันสัมมาเล่เท่เมาลูกของมึงนี่บ่มีผู้ใดได้ดีจากคนมึงน่ะบ่เสือความกูกูบอกแล้ว
วิไล จะซ้ำเติมเยหลายทอน บ่คิดเห็นข้าวแต่น้อยๆแท้เขาจีก็ได้แบ่งครึ่งกัน
มึงแบ่งหลายก็กู
ตอนตะกี้ เยได้ผัวเยก็หอบมาอยู่น้ำ
มึงได้ผู้เดียวกูบ่ได้
เอา คือบ่เลียตนเยแน่
มีผู้ใดรอๆมาเล่นมึงก็แย่งจากกูไปเบิดกูนี่เจ็บช้ำน้ำใจอีท้องปั่นมึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลย
ไล่ไปเลยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะวิไล
เอา
ป้าที่ท้อ คอยนี่ไม่เคยคิดว่าเจ้าจะเป็นคนแบบนี้ไปเลย ตั้งแต่ก่อนจะมีอย่างนี้จะมาอยู่นี่ฮะเจ้ามีอยู่ไม่กินทุกมื้อทุกวันเนี่ยมันจะมีอย่างข่อยตัวหาให้เจ้าเนาะ
กล้าขึ้นเสียงนะเจ้าค่ะ
ใจเย็น
บอกคำสิง
ข่อยไม่เคยคิดเลยว่า คนนี้จะกองผีกองน้อง จะไม่เจ้า
เจ้ายังป่วยอยู่ใจเย็นๆความดันเจ้าสิขึ้น
เออ
สูพากันไปเลย
ข่อยยันอยู่แล้วล่ะ
สุยามาตายใส่บ้านของกู
หุ่นบอกน้องเจ้าหุ่น
ออกไปจากบ้านกูอย่างนี้
ไล่มันไปเลยค่ะ
ท่าซีท่าสาไปบอกมัน มาจับส้มนี่ออกไปสูสิออกไปดีๆปะ
โทษแกล้งกับตำรวจเลยค่ะคุณวิไลขาเขาไม่บอกไป
อันนี้เฮียนเขาได้ตำรวจสิมาจับเขาได้เขาปะ
เจ้าเห็นไปเจ้าเห็นน้องจะไปเหรอ
สูสิออกไปดีๆปะ
เอาเถอะ สักวันหนึ่งนะนาวิไล การกระทำของเจ้าเนี่ยอย่าลืม เจ้ามีอยู่มีกินวันนี้ยอดข่อย สักมือหนึ่งข่อยอยากจะหัวให้กัน ว่าเจ้าจะมีความสุขไปถึงมือไหน ยายขอได้หัวเราะเยาะเจ้าจะแล้วกันนะ ไปของปาน
ไป น้องป่านน้องพาหัวมึงหนีเลย
กลับบ้านของเฮา บ่มีเงินเฮาก็บ่ตายหรอก
บ่มีเฮียนอยู่แล้วสิไป
สู้ไปเลย
บ่มีเงินอยู่กันพาจะไป
อยู่ไส
ไปเลย
อยู่กุฏิอยู่ศาลาบ่ได้ตัว
คนจังกูเนี่ยบ่มีวันจนอยู่แล้ว
สิมาหัวลอยย่อเฮ้าพะนะเดี๋ยวนี่หัวลอยย่อเจะของคุณเปลี่ยนหยัง
นกกิน นั่นล่ะมันบ้าตีไกลหลายนกกินเนาะ
แม่นย่ามมีบ่หูจักเจ็บเป็นจังไดไปที่นี่ย่ามบ่มีบากหนามาหาผู้อื่น ไปตัดสร้างให้
ความคิดอันเฮียเฮีย ตั้งหลายเทือดอกหลายหน อุบายกลเต็มพุงชักจูงให้คนชั่ว แต่ว่าคือหมายไว้สมใจแต่เพียงเธอ โคตรแนวมันบ่เปิดเบื่อ วิไลหาเรื่องยุ่งมามุ่งอีกต่อไป จนวิไลนั้นใด เป็นเนื่องในตองอู มูลมั่งหลายข้าคุณสิโหมทอน มาถึงตอนนี้ท่านเขียวนิท่านเขียวกำลังก่อ อีวิไลเป็นคนก่อเรื่องมันวุ่นแล้ววุ่น แต่ความพุน ดอกผ่านมา ผู้ฟังเอ่ย
วิไลเอ๋ย โกงเอาแบบดื้อๆไผสิว่าบ่มีสน ย้อนหลงกลล่มล่วงอาทิตย์ตัวสิผ้าใหญ่ ในสายวันนี้ มันถึงที่สิเกิดเรื่องบ่นอฉากนี้แก่นนครบันเทิงศิลป์ขอเสนอมวลมวลครับ
บ่เว้าอย่างยืดเยื้อ คนที่เบื่อบ่ไปใส่บ่าวสาวสัญญาใจสิแต่งงานบ่นานเนิน พาผู้สาวเดินขึ้นเมื่อบานเมืองอีสานบ้านพ่อแม่ ความหักหวานคักแท้บัดลงไทยสิจังได้ พอสมจิตเขียนเป็นก่อนเรื่องไว้ผลงานใหม่ให้สัมผัสในนิทานเลวลาดบ่มีทางอ้อม เดี๋ยวนี้คนดูหนังทีวีกะตาแก ฟังหมอลำดอกหญ้าแม่ต้องให้มันเล็งจอออกคือดำดังหนัง ขาลมก่อนกะลึกซึ้ง ดึงมวลมวลชวนสนุกต้องให้คนลืมถูกผ่อนคลายใจได้ บทอิจฉาบทให้กินใจน้ำตาหัวจักสิดีหรือสัวแก่นนครลำเลืองนี้ สิพาจี เข้าบ่อนมัน โอ้ยนี่นอ ตกมาในระหว่างนี้ อีวีไล ได้โอนทรัพย์สินเงินทองบ่ว่าสิเป็นบ้าน แมคโครรถที่ดินตกมาเป็นของอาทิตย์เรียบร้อยแล้ว อีวีไลมันยังไม่รู้โตนะ ว่าบักอาทิตย์มันมีแผนการอีอย่างต่อไป เอาจังสี่สะกอนถ้าอีวีไลมาสะกอนเดี๋ยวรวบหูรวบหางมันเทียเดียวซะเลย
กี้มาไหมกี้โอ๊ย มันสีบอทัดเครื่องเด้ โอ๊ย
คุณวิไลค่ะ
อาทิตย์จ๋า วิไลขอโทษหลายๆเด้อแต่งโตซานิดนึงซาน้ำอีกี้ล่ะ
เอากะเตรียมเตียงของอยู่นะค่ะ
แต่งตัวสิไปใส่ล่ะฮะวิไล
เอาก็สิไปขึ้นเครื่องเด้อที่รัก
เมียนตัวค่ะ
ขึ้นเครื่องไปยังล่ะฮะ
เอา ไม่น่ามาถามอีกยูกี้
ว่าสิพาไปบ้านค่ะ
เมียนล่ะที่รัก
ผู้ใดสิพาเธอไปบ้านวิไล เขาบ่เคยบอกบ่เคยจ่าจะเถื่อฮะ
อาทิตย์
วันพาสูสองคนไปบ้านเขา
ใจเย็นๆอาทิตย์มันเขียดมันขมอีหยังหรือว่าเขียดให้ว่าวิไลแต่งโตนั่นวิไลขอโทษหลายๆนะที่รัก
เขาบ่ได้เขียนว่าเธอได้แต่งตัวนะหรอกวิไล
คือเป็นจังซี่วะที่เหนียว
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988